กินหญ้าครับวันนี้ โอ้โห ดู ช้างน้อยครับ ช้างน้อยมิ่งมงคล โอ้โห แรงเมาครับ บินแล้ว บินแล้ว บินรอบโทรศัพท์นะครับ โอ้ รออยู่ด้วยจ้า มาครับ สวัสดีคุณแม่สมใจครับผม ส่งมิ่งเข้านอนกันนะครับวันนี้ โอ้ เบิ่งหัวเพิ่น สวัสดีกันนะครับ สวัสดีแม่แม่ FC นะครับผม สวัสดีครับ ดู หันตูดใส่กล้องแล้ว ดูคุณแม่ก็กินแบบสบายชิวๆครับผม โอ้ เป็นไงครับแม่แม่เห็นมิ่งแบบชัดเจนดีหรือเปล่าครับ ยังไม่นอนนะครับผม ยังไม่นอนครับ สวัสดีจ้า มิ่งน้อย สวัสดีครับ สวัสดีแม่หนึ่งครับผม สวัสดีคุณแม่วรรณาครับ โอ้ ใส่ได้แล้วนะครับผม ใส่ได้แล้วครับ คุณแม่อะไรเนี่ย คุณแม่วิภานีครับผม ใส่ได้แล้วนะครับผม ใส่ได้แล้ว นี่ ปูแม่งคืออะไรเนี่ย แรงหมุนบินครับผม วันนี้เราลองเห็นมิ่งชัดเจนดีไหมครับ ไฟก็ไม่ค่อยมีนะครับผม ไฟไม่ค่อยสว่าง ไม่มีไฟฉายด้วย กินหญ้าครับ กินหญ้ากับคุณแม่ กินแบบชิวๆมากเลย หุ่นเดียวกันกับสาวสายทองเลย กลมปุ๊กลุก เหมือนกับปุกออมสิน <laughs> โอ้โห เหมือนกับปุกออมสินเลยไหมครับ ตอนนี้โหใหญ่มาก แม่กินแบบชิวๆครับ สบายๆครับ หันตูดมาใส่กล้องอีก โอ้โห ดูหูเพิ่นวิบวับวิบวับ ตัวอ้วนกลมมากเลย กินอะไรเนาะ เคี้ยวได้ไหมเนี่ย กว่าจะใส่โซ่ได้นะครับผม โอ้โห แทบเหงื่อแตกครับ เราต้องฝึกไปเรื่อยครับ เพื่อความเคยชินนะครับผม ของน้องนะครับผม โอ้ เหลือ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ชาร์จแบตก่อน เดี๋ยวปิดเครื่อง เปิดเครื่องใหญ่ดูว่าซั่น คุณแม่วรรณาบอกนี่ ดูนี่ เฮ้ย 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 แมงหยังเนาะมาตอมนี่ เฮ้ย แมลงเม่าเยอะครับ มาแล้ว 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 ยายพุกกี้จากเยอรมันจ้าวันนี้ไม่ทันตอนนี้ตอนที่น้องออนไลน์ผลไม้เพิ่งเลิกงานจ้าคิดถึงน้องมิ่งมากต้องมารีบดูโห <laughs> มาครับสวัสดีครับผมสวัสดีแม่ๆนะครับผม แม่พุกกี้ครับสวัสดี ปั๊มกี่ชั่วโมงก็ถึงใส่ได้โอ้โหดูครับหลังจากนั้นก็ใส่ได้ครับผม หลังจากที่คุณยายไลฟ์สดนะครับ เราแอบๆครับเราก็ค่อยใส่ครับ ลูบขาลูบอะไรไปเรื่อย กว่าจะใส่ได้ครับโอ้เหนื่อยมาก สวัสดีค่ะคุณแม่กุสุมานะครับผมตอนบ่ายค่ะโอ้โห 14.23 ครอบครัวมิ่งมงคลนะครับผมสวัสดีครับ ตอนบ่ายครับโอ้โหอยู่นี่ประมาณ ทุ่ม 24 นาทีนะครับผมอยู่นี่มืดแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดินมาอีกแล้วเดินมาอีกแล้ว เอ้ยหัวมันชนอย่างนี่ ดูแมลงบินเต็มเลยครับ เยอะมาก เห็นแสงไฟไม่ได้โอ้สวัสดีคุณแม่วังทองครับผมสวัสดีครับ
มะม่วงคุณแม่มา
เอามาขออย่างนี้ แม่ ดูทุกคลิปเลยมิ่งน่ารักมากครับผมขอบคุณมากๆครับ
มะม่วงคุณแม่มาถึงแล้วนะ
ขอบคุณมากๆครับผม
ได้กินมะม่วงคุณแม่วังทองแล้ว
อ๋อตอนนี้มะม่วงของคุณแม่วังทองมาถึงแล้วนะครับได้กินแล้วนะครับผมอร่อยมากเลยครับผมมะม่วง โอ้สุกหวานครับโอ้อร่อยมากมิ่งก็ชอบนะครับผมกินมะม่วงนี่แซ่บหลายมิ่งบอก สวัสดีคุณแม่กบครับโอ้ยคุณแม่ดีเมื่อมาขออย่าง
กล่องแล้วชัดเลยมันก็เป็นแบบนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับผม ดูมิ่งครับ สวัสดีครับพ่อเปาทำธุระทั้งวันไม่ได้ดูลูกชายมิ่งเลยโอ้มาครับวันนี้มาดูไลฟ์สดครับผม ทันพอดีก่อนนอนครับ เดินกินแบบชิวๆโอ้โหสบายมาก ตัวนี้ใหญ่มากครับอ้วนครับเบื้องท้องเพิ่นเป็นยังไงเลย กินเยอะครับกินหญ้าเยอะ กินนมแม่ก็เยอะครับ เออคุณแม่ น้ำลายกระเด็น คุณแม่วังทองอร่อยแม่มะม่วง ว่าอร่อยครับผมแซ่บมากครับ แซ่บครับอร่อยมากเลย หอมโอ้ยสุกเหลืองอุ้ยหุยดีครับ อร่อยมากนะครับผม หวานจั๊วะ พูดแล้วน้ำลาย ไหลครับ เดี๋ยวเอาไปกินกับข้าวครับเอาไปแก้กินข้าวแล้ว ตบตูดครับตบตูดด้วยมะม่วงนะครับผม โอ้วันนี้พ่อปอจำได้โอ้ดูครับ
ของทอง
จำได้ครับจำได้วันนี้เราจำได้เรื่อยๆครับ เริ่มฝึกจำนะครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้วฝึกจำไปเรื่อยครับผม ก็มา บางทีก็แม่ๆท่านไหนก็เข้ามา พูดคุยก็ วงเล็บชื่อเล่นมาด้วยนะครับผมจะได้จำได้ง่ายๆขึ้นครับผม จะได้แบบคุ้นเคยมากขึ้นครับ บางทีก็ยังสับสน ชื่อคล้ายๆกันอยู่ครับบางที โอ้กว่าจะจำได้บางทีก็ ท้องนี่กลมมากครับ กินอิ่มมากครับวันนี้ขอบคุณแม่ๆ FC ทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามาชอบผลไม้ออนไลน์น้องมิ่งกับแม่หางดีนะครับผม ขอบคุณนะครับที่มีความรักความเมตตานะครับผม กับน้องมิ่งมงคลกับแม่หางดีครับผม ขอให้คุณแม่ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้ดังปรารถนานะครับผม โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปอีกเลย ไฟเราไม่พอนะครับผมไฟเรายังต่อไม่เสร็จนะครับ แล้วเราจะต่อแบบใหม่นะครับผม โอ้โหมีหันตูดใส่กล้องด้วย เขินบ่ ดูฝั่งนี้ก่อน เห็นมิ่งชัดเจนดีไหมครับผมเนี่ย แม่แม่ FC ทุกท่านได้อะไรทานข้าวกันเนาะคุณแม่อยู่ในเมืองไทยนะครับผม ถ้า ต่างประเทศก็น่าจะยังไม่มืดละมั้งครับ เบื้องตูดเบื้องตูดเบื้องตูด เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับผม อ๋อสาธุสาธุเช่นกันจ้าคุณแม่ กุสุมาบอกโอ้ยหันตูดมาอย่างนี้ อย่ามาตดเด้ออย่ามาตดเด้อ ดูตูด ยกหางนะครับคุณนะ คุณนะหางเพิ่นดูท่ายืน โอ้โหกี่ฝุ่นปลิวว่อน ตามมิ่งทำครับฝุ่นปลิวว่อนเลย ดูคุณแม่ชิวๆมาก ดูตัวเนี่ยครับ ช้างชื่ออื่นตัวดำนะครับตัวนี้ ขาวสปาแป้งมาครับผม อ๋อติดไฟอยู่นะครับผม คุณแม่อะไรนั่น จำชื่อไม่ได้นี่ครับผมติดฝั่งเดียวครับ มันก็เลยสว่างไม่ค่อยแรงครับผม โอ้สวัสดีคุณแม่วังทองครับป้าให้น้องสาวชื่อแก้วจูโอนคะแนนค่าน้ำขวดไปวันนี้ อ๋อขอบคุณครับผม โอนคะแนนค่าน้ำขวดน้ำผึ้งบ่ คุณแม่วังทองได้สั่งน้ำผึ้งไหม น้ำหวานบ่ น้ำโค้กนะครับนี่ ดูนี่ สวัสดีคุณแม่สังวานครับดูคลิปวิ่งเมื่อวาน วิ่งมาตามพ่อเป่าในช่อง34หลายสิบรอบค่ะตาสั่งคักหลายมิ่งเอ้ยครับผม อันนี้คุณแม่
วันนี้ไม่ค่อยอ้อนแรงไง ที่ว่า
นี่ก็พ่ออ้วนก็ลงนะครับในคลิปนะครับผมเมื่อตอนบ่ายครับผมโอ้โห
กำลังจะวิ่งไปรับพ่อเปา
คึกมากวิ่งไปรับแต่ไปลื่นล้ม หน้า บวกน้ำครับฝนตก เตะขี้ตมใส่โอ้ยรถขี้ตมเต็มเบิดครับผม พ่อเปาลงมาจับเตะขี้ตมใส่อีกโอ้แดนตำหน้าตำหลังโอ้สุดยอดสงสัยวิ่งไปชนบอกเลขกันมั้งครับ1452ครับผมรถพ่อเปาครับโอ้โห เมื่อวานนี้ซื้อ41ครับออก14โอ้โหอดเลยครับผม โอ้อันนี้คุณแม่อะไรนี่ คุณแม่ไหมแก้ว สวัสดีคุณแม่ไหมแก้วนะครับผม ดีจ้าจะได้ ใส่ได้ยังคะสู้ขาโอ้ใส่ได้แล้วครับผมใส่ได้แล้วครับกว่าจะใส่ได้นะผม ปากแทบแตกครับผม ดีดขาปั๊บปั๊บปั๊บ คึกมากนี่แหละครับเราก็ต้องฝึกตั้งแต่เล็กนะครับผม ฝึกไม่ใช่แบบเล็กๆเลยครับ6 เดือน7 เดือนนี้5 เดือน6 เดือนนี้เราเริ่มฝึกเลยครับเพราะว่าถ้าโตกว่านี้นี่ จะใส่ยากเลยครับนี่ขนาดดูน้องมิ่งนะครับวันนี้โอ้ใส่โคตรยากครับเมื่อวานก็ใส่ยากครับ แต่เราจะพยายามแบบถอดออกแล้วก็ใส่ครับใส่เรื่อยๆให้น้องแบบเกิดความเคยชินครับผม เพราะว่าถ้าเราจะเอาเชือกมาใส่แล้วก็ไม่ไหวครับผมเพราะว่าน้องก็ แข็งแรงครับผมตัวโตโตขึ้นมาเชือกนี่เอาไม่อยู่ครับผมขาดครับ แล้วก็ต้องขออนุญาตแม่แม่ FC นะครับโอ้นั่นนั่นบอกแล้วก็ได้นั่นนั่นฟาดเนี่ยวี่นี่ ขออนุญาตแม่แม่ FC นะครับผม น้องตัวโตไวมากครับถ้าดูในคลิปนี้ไม่ค่อยโตนะครับผม ถ้ามาดูตัวจริงเนี่ยโอ้โห
คนถามวันนี้ไม่ไลฟ์สด
วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดขายเสื้อผ้าหรอครับโอ้วันนี้ไม่ได้ไลฟ์นะครับผม พอดี
พักผ่อน
พักผ่อนครับให้แม่แม่ FC เดี๋ยวเราจะหาสินค้าแบบอื่นมาไลฟ์เพราะว่าแบบที่พ่อปอเคยไลฟ์ไปแม่แม่ FC ก็หลายท่านก็ได้แล้วเนาะ นี่ ได้ใส่กันแล้วเดี๋ยวหาแบบใหม่วัยรุ่นวัยรุ่นสักหน่อยกันได้ เดี๋ยวเรารอเสื้อน้องมิ่งเนาะ เราจะมาไลฟ์ครับผมถ้าแม่แม่ FC ท่านไหนเข้ามาทันก็เพราะว่ามีจำนวนจำกัดมากเลยรอบนี้ เราสั่งมาน้อยมากครับ กว่าจะสั่งได้สั่งไปตั้งนานแล้วยังไม่ได้เลยครับเนี่ย วันนี้ไม่ได้ขายเสื้อผ้าออนไลน์หรอพ่อเปาวันนี้โอ้ไม่ได้ขายนะครับวันนี้ไม่ได้ขายครับ อ๋อนอนนอน อู้ อู้ โอ้ยหัวเพิ่นมีแต่ขี้ดินเห็นบ่ครับเห็นชัดกันไหมครับนี่ โอ้ยอย่ามาดึงเกือบคอย ดมเลย กลัวจะใส่ได้โอ้โหยากมากนี่ใส่ได้แล้วนะครับ นี่ถ้าเอาสายยางใส่ด้วยก็ อุ้ยยากมากเลยครับสายยางมันแข็งครับ เพราะว่าน้องยังไม่อยู่ให้ใส่นิ่งๆนะครับ เราก็เลยขออนุญาตแม่ FC ใส่เป็นโซ่ก่อนเดี๋ยวเราสายยางมาใส่รอบหลังนะครับผม เราจะฝึกน้องไปเรื่อยสลับขาซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ โตมาไม่อะไรนะครับกลัวน้องมิ่งแบบ ใส่ยากกว่าเดิมครับถ้าโตมาเราใส่ยากนะครับผม เราต้องฝึกตั้งแต่เล็กครับเพื่อความเคยชินครับผม อีกหน่อยนี่โอ้โหไม่ได้เลย จะวิ่งหนีอย่างเดียวสวัสดี คุณแม่มะลินะผมสวัสดีพ่อเปามิ่งน้อย ชุบแป้งจะทอดเหรอมิ่งโอ้โหสปาโคลนครับอาบน้ำให้ตัวดำคีมีโอ้ โคลนเต็มตัว เบิ่งพุ่งเพิ่น กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม กดกระดิ่งกันด้วยครับผมจะไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับเวลาพ่อเปาไลฟ์สดนะครับ บางทีแม่ FC ท่านไหนก็ไม่แจ้งเตือนเราก็ลองกดที่รูปกระดิ่ง แล้วเราก็กดติดตามทั้งหมดใหม่ครับผมบางทีเราอัปเดตโทรศัพท์ใหม่มันยังไม่ติดตามทั้งหมดนะครับบางครั้งครับผม บางครั้งโทรศัพท์เราจะอัปเดต YouTube แบบอัตโนมัติครับผม แม่ FC บางท่านอาจจะไม่ได้เข้าไปกด ซ้ำอีกรอบนะครับผมก็ลองเข้าไปกดดูนะครับเผื่อจะไม่ได้พลาด คลิป ไลฟ์สดนะครับแบบโอ้ นี่กดกระดิ่งไว้ครับผม มิ่งสนุกทั้งวันครับวันนี้โอ้ยกล้อแล้วยกล้อแล้ว เอายก เล่นทั้งวันครับวันนี้ จะนอนง่ายไหมนี่ มึงเพิ่นได้อิหยังกินนะ ใส่โซ่ได้ยังครับพ่อเปาโอ้ใส่ได้แล้วนะครับใส่ได้แล้วครับผม กว่าจะใส่ได้ครับทำเอาเหงื่อแตกเลยครับโอ้โห เหมือนอาบน้ำนะครับผม หมดกล้วยไปหลายหวีครับผม นมเม็ดก็หลายวิตามินซีก็หลายห่อครับกว่าจะใส่ได้โอ้โหสลับแล้วสลับอีกครับผม คุณตาบ้างพ่อเปาบ้างโอ้โหต้องคุมสามพ่ออ้วนมาช่วยคุม โอ้กว่าใส่ได้ยากมากครับ ก็น้องยังไม่ชินนะครับเราก็ใส่ไปเรื่อย ถ้าน้องเริ่มใส่โซ่ชินแล้วอาจจะใส่ปลอกขาได้ชินนะครับผม นี่ อ๋อผูกขาครับ ก็หลังจากคุณยายหยุดไลฟ์สดเนาะได้สักพักหนึ่งครับเรา ใส่ได้พ่ออ้วนกลับมา จะเอาผลไม้ไปส่งน้องแก้วตา กลับมาช่วยกันครับผม3 คนครับกว่าจะใส่ได้ ต้องมีคนล่อครับคนหนึ่งล่อคนหนึ่งป้อนนมเม็ดโอ้ย ทำยากมากครับ ต้องมีผู้คุมถึง3 ท่านครับ เบิ่งตัวเบิ่งตัว ดูพุงครับตัวใหญ่มาก นี่ รั้วเหล็กตรงนี้สูงประมาณสัก เมตร 20 เมตร 50นะครับนี่ โอ้ยเต้ามิ่งอายุ2 ปีกว่าจะโตกว่าพี่ดาวไหมเนี่ย ก็ต้องดูครับ ถ้า2 ปีก็ลองคำนวณไปดูว่าความสูงเขาจะเพิ่มขึ้นเยอะไหมครับ ถ้าเพิ่มขึ้นเยอะนี่ตัวใหญ่มากครับ สูสีครับผม สูสีกับพี่ดาวครับ ถ้า2 ปีครับ นี่ น้องมิ่งกินเก่งครับ กินนมคุณแม่เรื่อยๆ คุณแม่ก็น้ำนมเยอะครับ เต้ามิ่งก็เลยสมบูรณ์ครับ เพราะว่า เราก็มีแม่ FC นะครับผม ช่วยกันบำรุงน้ำนมคุณแม่ให้มิ่งเราตัวโตๆไว้นะครับนี่ ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ ที่คอยเข้ามาให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับผม ตั้งแต่น้องมิ่งของเราคลอดนะครับ นี่ ถ้าไม่มีแม่แม่ FC ทุกท่านก็ น้องมิ่งก็ อาจจะตัวไม่โตขนาดนี้นะครับ นี่เบิ้ง เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งข้างหลังนี่โอ้ยเห็นบ่ครับด้านทางนี้ขี้โพเลยนี่ ขอบคุณแม่แม่ FC นะครับผมที่เลี้ยงลูกชายมิ่งมาด้วยกันนะครับ โอ้โห คุณแม่อะไรเนาะนี่ มีคุณแม่อะไรบ้าง สวัสดีคุณแม่ คุณแม่อีทไหมนี่ ใช่ไหม คุณแม่อีทครับ แล้วคุณแม่อะไรอีกด้านล่าง สวัสดีครับนี่ ดูพุงครับ นี่ น้องมิ่งมีคุณพ่อคุณแม่เยอะครับวันนี้ เยอะมากเลย ช่วยกันเลี้ยงครับนี่ จนตัวอ้วนปุ๊กลุกเลย อ๋อ ไปดูพลายเงิน ได้เจ็บเยอะเหมือนกันนะครับ โดนช้าง อื่นหลุดมาทำร้าย ช้างพลายเงิน โอ้ครับผม โอ้สัก3 ขวบค่อยหย่านมโอ้โหคุณแม่น้ำนมจะไม่เหี่ยวก่อนบ่นี่ นมเหี่ยวก่อนแท้นี่คุณแม่นี่ เปลี่ยนกำไลใหม่แล้วครับน้องมิ่ง เพราะว่าตัวเก่ามันก็เล็กครับ เราก็เลยขยับไปเรื่อยเพราะว่าน้องมิ่งโตไปเรื่อยครับผม เพราะว่าตัวเก่าเราใส่สายยางไว้แล้วรัดข้อเท้าน้องมันเริ่มแน่นแล้วครับ เราก็เลยต้องเปลี่ยนตัวใหม่ เพราะว่า น้องมิ่งก็ตัวโตไปเรื่อยครับผม สังเกตแต่มิ่งจะรักและติดพ่อเปามาก นะคะ ดูหาง ตลอดเวลาได้ยินเสียงรถพ่อเปามา โอ้ย ดูครับ ก็น้องมิ่งก็คุ้นเสียงรถก็ดังหน่อยครับ น้องมิ่งก็เริ่มจำได้ครับผม เพราะว่าก็ขับมาตั้งแต่น้องมิ่งตัวเล็กๆจนตัวโตขนาดนี้นะครับผม น้องมิ่งก็ดีใจครับ เมื่อเห็นว่าพ่อมา น้องมิ่งก็จะได้ออกมาวิ่งเล่นครับผม เขาก็เลยจำเสียงรถได้ คุ้นหูครับ เป็นปกติของช้างทุกเชือกนะครับผมเขาจะจำรถเสียงรถเจ้าของได้นะครับ อ๋อช้างหลุดมาจะได้มาดูเนาะนี่เรามีคอกเหล็กก็ต้องขอขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านครับผม ที่ช่วยกัน สมทบทุนสร้างคอกให้น้องมิ่งนะครับผมนี่กับคุณแม่หาดีถ้าไม่มีแม่แม่ FC น้องมิ่งก็คงจะไม่ได้มีคอกสวยๆอย่างนี้นะครับต้องขอขอบคุณอย่าง สูงเลยนะครับผมเบิ่งใกล้ๆเบิ่ง ขี้ผูขี้เหลี่ยมแท้ กินหลายได้นี่ ไปนอนไป โอ้โห สีนอนง่ายวันนี้ แต่เหมือนช้างเขามีหูทิพย์นะครับครับผมช้างเขาได้ยินเสียงไกลมากนะครับผม ถ้าเป็นเสียงรถเจ้าของนะครับเขาได้ยินไกลมากถึงเราจะขับ มาแบบแต่ปกติ น้องมิ่งวิ่งไปรับนี่ก็คือหนึ่งเขาอยู่ข้างนอกนะครับปล่อยวิ่งเล่นแต่เขาได้ยินเสียงรถเขาดีใจเขาจะวิ่งไปรับครับ เหมือนแบบพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วนี้ครับผมเขาจะได้มีเพื่อนเล่นขึ้นอีกครับผม แต่ถ้าอยู่ข้างในคอกนี้เราไม่ได้เปิดน้องก็จะร้องครับส่งเสียงร้อง เหมือนดีใจครับผม เสียงร้องครับมีแต่คนทำ TikTok พลายมิ่งมงคลวิ่งไปหาพ่อเปา น่ารักมีคนดูเป็นล้านเลยค่ะโอ้โห อุ้ย ดู นี่คลิปของพ่ออ้วนก็มีนะครับตอนบ่ายๆวิ่งไปจะไปรับพ่อเปาโอ้โหคิดถึงมาก ลืมดูหลุมครับโอ้โห สไลด์ฟีด ไปสะกิดรถพ่อเปาเลยโอ้โห เบรกเกือบไม่ทันครับน้องมิ่งครับวิ่งไปเร็วมาก รถพ่อเปาก็จอดนิ่งรอมารับครับแต่น้องมิ่งเบรกไม่อยู่ครับลื่นครับ ดอกยางไม่ดีครับผม ดอกยางไม่ดีลื่นโอ้โหก็เลยเกียร์ขี้ตมอ้อมรำเลย กลายเป็นช้างแดงไปแล้วครับ ช้างความจำดีค่ะขนาดคนที่เคยเลี้ยงห่างกันหลายปีเขายังจำได้ครับผมเขายังจำนี่อย่างคุณเมีย หิวอีกแล้วบ่ คุณเมียมึงขอกินเนี่ยขอกินเนี่ยอยากเข้ากล้องบ่เอาได้ ถ่ายขึ้นมาเทิงแนวสันคุณแม่บอก ถ่ายขึ้นมาข้างบนหน่อยโอ้ย ช้างมิ่งน้อยเราไม่ยอมนอนครับผมนี่ แม่ก็เข้ามารับชมคลิปย้อนหลังกันได้นะครับเข้ามาให้กำลังใจน้องมิ่งกันเรื่อยๆนะครับผม นี่ก็มีคลิปสนุกบ้างไม่สนุกบ้างนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับ 141โอ้อะไรเนาะนี่ อ๋อคาตามิ่งสไลเดอร์น่ารักมากเลยค่ะตกหลุมเลย <laughs> ใช่ครับผมโอ้โหสไลเดอร์พ่อปอกลัวไปชนรถไม่ใช่อะไรครับกลัวไปชนรถแล้วได้รับบาดเจ็บครับผม นี่ ถ่ายรูปอีฉันดูคุณแม่มีแอบส่งสายตามองด้วยแบบ ส่งสายตาเนี่ยนี่ศูนย์เลย ดูครับ เดี๋ยวยังไงก็พ่อเปาขอออกจากไลฟ์สดก่อนนะครับผมให้น้องมิ่งของเรานอนพักผ่อนก่อนเนาะ เดี๋ยวพบกันใหม่ก็ พรุ่งนี้ครับผมหรือคิดถึงเนี่ย ตอนมิ่งจกดากพี่บัวเฉยเลย นางใจกล้าเข้าหาพี่บัวครับผม อยู่ข้างนอกแล้วมิ่งชอบเล่นครับตอนนี้ก็เริ่มเรียนรู้กับพี่ๆครับ มิ่งก็ทักทายพี่ครับผม พี่ๆของเดอะแก๊งครับพี่ชาย มิ่งเป็นน้องชายตัวเล็กสุดครับ โอ้ได้ครับเดี๋ยวเราจะลองทำคลิปนะครับวันเกิดน้องมิ่งครับคลิปรวมที่ความฮาทุกตั้งแต่เล็กจนโตเลยเราสร้างแบบ ความฮาครับ ที่น้องมิ่ง แบบฮาๆเลย น้องมิ่งร้องเหรอครับผมวิ่งไปแบบร้องโฮโฮโฮคิดถึงคิดถึงอย่างนี้ครับผม เหมือนบอกว่าเขาจะได้ออกมาวิ่งเล่นแล้วดีใจมากเนี่ยครับผม นี่ มีพ่อพามาวิ่งเล่น จะได้ออกมาวิ่งเล่นข้างนอก เอ๊ะจะได้ออกหาเที่ยว ยังไงก็พ่อปอจะขอหยุดการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ คลิปหน้านะครับผม หรือว่าเข้าไปรับชมคลิป แห้งก็ได้นะครับ ก็ฝากภาพความน่ารักไว้เพียงเท่านี้ครับผม ลากันแล้วครับ สวัสดีครับ